นี่จะพาไปทางลัดนะครับ ไป ลัดไปซอยพระราม 2 62 นะ ป่ะเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายข้างหน้านี้นะครับ ซอยอะไรเขาเรียกซอยอะไรนะ จำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> แล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีนึงครับ ตัดเข้าทางรถไฟนะ น่ารัก เขาหวานมากเลย <laughs> ไปเราข้ามทางรถไฟกันนะครับ ไปข้ามมาก่อน เขาเรียกอะไรตรงนี้เคหะพระราม 2มั้ง ข้างหลังคนต่อแถวเยอะมาก ไปข้ามกัน ถ้ารถใคร เตี้ยก็ระวังคอท่อด้วยนะครับ ยังไงก็ติด แต่พอดีผม หลบคอท่อขึ้นมาอีกนิดนึงก็ช่วยได้เยอะครับ แต่ว่าต้องสั่งแบบคอท่อพิเศษไง เพราะคอท่อแบบท่อปกติอะไรอย่างเงี้ยเขาจะ ทำคอท่อลงมาต่ำมาก แล้วก็ข้างหน้าเราก็เลี้ยวขวากันนะครับ ก็เดี๋ยวข้างหน้าจะเป็นวงเวียนนะครับ แล้วก็ทำการเลี้ยวขวานะ เนี่ยตรงขึ้นไปเรื่อยๆเราก็ จะทะลุพระราม2 62นะครับแต่ว่าเราจะเลี้ยวเข้านี่เอาไม่มีใครอยู่ร้านเลย ไปไหนกันหมด